โอเค สวัสดีครับ เจอกับระดับ 9 คิวนะครับ ในกระดาน 9x9 นะครับ ตอนนี้นะครับ ซึ่งใช้เวลาแบบ1นาทีแล้วก็1นาทีแล้วก็เบียวยามิมีหรือเปล่าไม่แน่ใจ 10 วิครับ ก็จะเป็นเกมเร็ว อ้าว แต่จริงๆก็ไม่เร็วมากนะ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วนี่ โอ้โห เดินอย่างนี้ไร้กาดว่ะ เท่าที่ดูแล้วนี่ พอเราเดินไปแล้วเม็ดหนึ่งมันจะ reset ให้เราครับ reset ให้เป็น1นาทีกลับมาเหมือนเดิม ก็แสดงว่าไม่ไอ้นี่มากครับ ไม่ถือว่าเร็วมากเท่าไหร่ นี่เขาเดินมาสร้างอิทธิพลนะลอดข้างใต้ผมนะครับ เอ้ยไม่ใช่ลอดข้างใต้ เข้ามาทำแบ่งพื้นที่กันนะครับ แล้วสร้างอิทธิพลก็จะมาโจมตีเม็ดขวาบนผมได้นะครับ อันนี้ไม่เล่นเข้ามาตรงนี้นะครับ เบียดเข้ามาอย่างนี้เลยครับ ก็ไม่ตายง่ายๆครับ ตรงนี้ก็ได้พื้นที่ไป โอ้โห 9 คิวเดินอย่างนี้ได้เนี่ย ไม่น่าใช่นะ 9 คิวไม่น่าเดินอย่างนี้ได้ ตรงไหนใหญ่กว่ากันเนี่ย ทิ้งไว้ให้คิดหนักเลย ทิ้งไว้ให้คิดหนักเลย เขากินมุมเข้าไปก็ใหญ่อะเนี่ย ตรงนี้เข้าไปก็ยังไม่รอดชัวร์ ไร้กาด ไม่ชอบที่เขาได้ตรงเนี้ย เพราะว่ามันได้2ทาง ไม่ชอบจริงๆ ยอมเอาข้างในก็ได้ พอเขากางตรงนี้ออกมา มันทำลายผมสองด้านเนี่ยครับ เลยไม่ชอบ เอาข้างในดีกว่าตรงไหนใหญ่กว่ากัน ตรงนี้ตายยังเนี่ย เดินในทีนึงอาจจะตายได้เหมือนกันนะเนี่ย เล่นเอารอดไปก่อน เขาก็ได้ตรงนี้ใหญ่นะครับ ไม่รู้พื้นที่จะพอหรือเปล่า แลกกันอย่างนี้ 9x9 นี่โอกาส เขาเรียกว่า โอกาสแก้ไขนี่แทบไม่มีนะ พอพลาดเข้ามาทีก็เรียบร้อยจบเดินพลาดมาเปิดเกมนี่เรียกว่าแทบจะแพ้เลยครับ เพราะว่าไม่มีลูกเล่นลูกล่อให้โจมตีกลับโจมตีซ้ำอะไรเงี้ยครับ เนี่ย 9 คิวเดินอย่างนี้ได้ โอ้โห ไม่ใช่แล้ว โกงคิวจริง ตรงนี้ผมไม่ตายนะครับ ถ้าผมไม่ตายตรงนี้ใหญ่กว่าดิมุมผมรอดแล้วผมไม่ต้องเล่นละ ซึ่งตรงนี้ก็จะใหญ่กว่า แต่ก็เขาก็ได้เซ็งเตะตรงนี้มา สี่จุดนะครับในมุมครับยังไงก็รอดแน่นอนครับเพราะเดินนี้ครับเป็นโกะเตะละ ผมได้เสียงเตะตรงนี้มา ตรงนี้ก็จะมีปัญหาเนี่ย1 นาทีพอเดินแล้ว อ้าว เวลาไม่กลับแล้วเหรอเนี่ย เดินธรรมดาครับเลาะแต้มธรรมดาน่าจะพอแล้วล่ะ ตอนนี้ โอ้น่าจะเดินตรงนี้ไม่ได้เดิน เขายอมแพ้เลย <laughs> ยังไม่ทันนับแต้มยอมแพ้เลย ถ้าลองนับแต้มตอนนี้ดูนะครับ อยากรู้เหมือนกัน เฮ้ยเขาชนะเป็น10 แต้ม ถือว่าค่อนข้างเยอะมาก ไม่บอกว่าใครชนะเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ อันนี้ก็ประมาณ 9 10 11 12 13 14 14นะ15 16 17 18 18 มีโคมิอีก5แต้มครึ่งก็ประมาณ 23.5 ของเขานี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11แทบไม่มีเท่าไหร่ มีแค่10 แต้มต่อ 23 แต้มนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูวิเคราะห์เกมนะครับว่า ดูรีวิวจากคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ มีเม็ดไหนบ้าง นี่ มาตั้งแต่เม็ดแรกเนี่ย ดูสิ ผมผิดตั้งแต่เม็ดแรกเลยอ่ะ <laughs> เดินตรงนี้ขาดทุนไม่ดี เนี่ย มันยากจริงนะ ต้องเดินตรงนี้นะ โอ้โห ไม่รู้อ่ะ ตั้งแต่เปิดเกมนะครับ 9 คูณ 9 4 5 6 7 8 7 8 9 10 11 12 13 โอ้โห ไขว้ด้วย ถือว่าจะมาเอาพื้นที่ด้านบน 14 15 16 อะไรทรงนี้ แลกบ้านกันตรงกลาง ถึงตรงนี้เนี่ยตอนแรกดำนี่ได้เปรียบนะครับ เพราะว่าผมเปิดเกมไม่ดี ผิดตั้งแต่เม็ดแรกอะ <laughs> ถ้าเป็นกระดานใหญ่นี่คือเม็ดแรกนี่คือยังไม่เท่าไหร่นะยังแก้ได้อีกเยอะ ไม่ได้ผิดพลาดอะไรกันมากมายเท่าไหร่ โอ้ไม่ควรเดินที่นี่ ดำไม่ควรเดิน อ๋อ ดำไปเดินไหนวะ เกมจริง เดินนี่ใช่ไหมโอ้ยนี่ผิดเหรอ เดินนี่ก็พอใช่ไหม โอ้โห แค่ล้อมอยู่ห่างๆพอละ 2 โอ้โห ปล่อยด้วย 3 4 5 แรกเลยทิ้งเลย 6 7 8 9 10 11 12 13 14โอ้โห turn ของคอมพิวเตอร์ ไม่ธรรมดาจริงๆ อันนี้คือยังไงเนี่ย จะสู้ยังไงเนี่ย ตัดสู้ใช่ไหม ซับซ้อนสุดฤทธิ์แล้ว ออกเป็นทรงนี้นี่คือก็ได้วัดกันอะไม่รู้ว่าขาวนำแต่ขาวอาจจะรอดก็ได้เพราะมีห้องในมุม แล้วก็มาเป็นเซคิก็ได้อะไม่แน่ใจอันนี้ต้องอ่านหมากกันเลยยาวๆ ถ้าเป็นทรงนี้ก็ ถ้าดำ อยากให้ขาว ตายก็ต้องเชื่อมนี้ เชื่อมสู้ ขาวก็มีสองทางก็ตัดออกมาสู้ตรงนี้ แต่ตรงนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยนะดำยังไม่ได้ล้อมครับ โอ้โห หมากมันช่างรุนแรงจริง แล้วก็ถึงตรงนี้นี่ดำเดินนี่ไม่ดีด้วยนะครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ดำเดินนี่ไม่ดี ไอ้ยะต้องมาเดินนี่ดีกว่าเนาะปล่อยขาวเล่นไปประชิดขาวช่วยให้ขาวแข็งแรง เดินนี่ดีกว่า 2 3 4 5ล็อกไว้โอ้นี่เป็นเซงเตะนะครับเดินนี่ต่อแล้วเดินตรงนี้เซงเตะต้องให้ขาวเดินมาตรงนี้นะครับขาวจะได้เล่นรอดนะครับ ไม่เดินตรงนี้ด้วยนะเดินตรงนี้ 7 8 9 10 11 12นะครับออกมาเป็นทรงนี้นะครับขาวก็ยังโอเคตรงนี้ก็น่าจะรอดได้อยู่ครับกินจับรอดมุมตรงนี้ก็ตัดออกมาสู้ ออกมาทรงนี้นี่คือ ดำขาวพื้นที่ลดลงเยอะครับ ดำยังมีไอ้นี่อยู่ มีโอกาสอยู่ แต่ผมอยากรู้ว่าพอตรงเนี้ย ดำมาเดินเนี่ยขาวเดินที่ไหนดีเนี่ย อ๋อมีเวให้ดูด้วย มีเวให้ดูด้วย แสดงว่าผมเดินตรงนี้ถูกแล้วใช่ไหม อย่างเงี้ยดีแล้วใช่ไหม เป็น ตาเดินในเกมจริงด้วย ก็แลกไปอย่างนี้ถือว่าโอเคเนาะแสดงว่าผมแลกถูกผมไม่อยากแลกอย่างนี้ไง ที่บอกไว้อะ แลกอย่างนี้ใช่ไหม ผิด อย่างนี้ อย่างเงี้ยพอดำมันได้เดินที่เนี้ยมันกระเทือนสองกลุ่มไง เดินมาตรงนี้กระเทือนข้างในกระเทือนข้างนอก มันทำให้รู้สึกเสียเปรียบอะพอมาเดินตรงนี้รอดข้างในก็อาจจะตายอีกอะไรอย่างเงี้ยมันเล่นยากอะ ตรงนี้กระเทือนก็เลยยอมทิ้งตรงนี้ให้เขาใหญ่ไป เพราะถึงยังไงตรงเนี้ย ตรงนี้เรารอดเนี่ยตรงนี้เขาก็ใหญ่อยู่ดีอะซึ่งไม่ค่อยดีก็เลย ทำถูกละคอมพิวเตอร์ก็คอมเมนต์นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เรียกว่ากระดาน 9x9 ก็เล่นกันสนุกๆครับเพราะว่าเปิดเกมคือโหมัน พลาดเม็ดเดียวมันแพ้ได้เลยครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ